สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอรันราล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 าโอลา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 สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่สดใสนะคะ พบกับคุณครูเปิ้ลอีกเช่นเคยค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะครูเปิ้ลนะคะ ก็มีหน่วยประสาทสัมผัสนะคะ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันตื่นเต้นไหมคะ อ่าและเด็กๆสงสัยไหมประสาทสัมผัสคืออะไรนะ ถ้าอยากรู้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ประสาทสัมผัสทั้งห้า ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะ ครูเปิ้ลมีคำถามมาถามเด็กๆให้เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ มองเห็น การมองเห็น เด็กๆเห็นภาพใช่ไหมคะ อ่า เป็นรูปเด็กส่องกระจก เราใช้อะไรในการมองคะ ตา เย้ ถูกต้องค่ะ เราใช้อะไรในการดมกลิ่นคะ ใช่หรือเปล่านะ เก่งมากๆค่ะ จมูกนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปเด็กกำลังฟังเสียง ของกระดิ่งที่แขวนอยู่ เอ๊ะ เราใช้อะไรฟังเสียงคะ หูเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ เราใช้อะไรลิ้มรสคะ ลิ้นเก่งมากๆค่ะ เราใช้อะไรสัมผัสคะ เด็กๆเห็นในภาพใช่ไหมคะ ว่าเป็นเด็กคนหนึ่งกำลังจะ สัมผัส กระบองเพชร อ่า เก่งมากค่ะ เราใช้มือสัมผัสนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้า มีการสัมผัสอะไรอย่างไรบ้างนะคะ อันแรกเลย การมองเห็นเราใช้ตาในการมองเห็นใช่ไหมคะ ในการมอง เอ๊ะ แล้วเรามองอะไรบ้างคะ เรามาดูกันนะคะ อ่า เราใช้ตาในการมองหรืออ่านหนังสือ หรือเขียนหนังสือด้วยนะคะ ต่อมา อ่า เราใช้ตาในการมองสิ่งต่างๆ รอบๆตัวนะคะ การดูทีวี ดูคลิปวิดีโอต่างๆ เด็กๆก็ต้องใช้อะไรคะ อ่า เราใช้ตาในการมองนะคะ สุดท้ายเลยการส่องกระจก เราก็จะต้องใช้ตาในการมองกระจก เพื่อดูตัวเองใช่ไหมคะ ต่อมาคือการฟังเสียงนะคะ เราใช้หูในการฟังเสียงอะไรบ้างเอ่ย อ่า ฟังเสียงเพลง จากวิทยุ หรือเครื่องเล่นเพลงต่างๆนะคะ ต่อมาฟังเสียงจากการคุยสนทนาโต้ตอบนะคะ ฟังเสียงสัตว์เสียงธรรมชาติสิ่งต่างๆรอบตัวเราเลยค่ะ สุดท้ายเราใช้หูในการฟังเสียงเพื่อสนทนาคุยทางโทรศัพท์นะคะ ดมกลิ่น เราใช้จมูกในการดมกลิ่น ทั้งกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็นนะคะ อันแรกเลยเห็นไหมคะ เป็นขยะ ขยะหอมหรือเหม็นคะ อ่า เหม็นใช่ไหมคะ ต่อมา ผลไม้ที่มีกลิ่น อย่างเช่นทุเรียน บางคนก็ชอบก็จะบอกว่าหอม บางคนไม่ชอบก็จะบอกว่าเหม็น ดมดอกไม้ หรือดมน้ำหอมนะคะ ต่อมานะคะ ลิ้มรสค่ะ อ่า เราจะใช้ลิ้นนะคะ ในการลิ้มรสต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยค่ะว่ามีรสอะไรบ้าง อันแรกเลยคือ มะนาว มะนาวเวลาเรากินเข้าไปแล้วเราจะได้รสอะไรเอ่ย เก่งมากๆค่ะ รสเปรี้ยวนะคะ ต่อมาค่ะ เกลือ เวลาเรากินเข้าไปแล้ว เราจะสัมผัสได้ถึงรสอะไรเอ่ย อ่า ถึงความเค็มนะคะ อ่า เกลือจะทำให้เรารู้ถึงความเค็ม ต่อมาอะไรนะคะ เก่งมากๆค่ะ น้ำผึ้ง น้ำผึ้งเวลาเรากินเข้าไปแล้วเราจะได้รสอะไรเอ่ย อ่า รสหวานนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นผัก เรียกว่ามะระนะคะ อ่า มะระอันนี้นะคะ เขาจะมีรสขมนะคะ อ่า ถ้าเรากินของต่างๆที่เป็นรสชาตินะคะ เราจะได้สัมผัสถึงรสชาติต่างๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ อันสุดท้ายแล้วคือสัมผัสค่ะ เราจะใช้มือนะคะ ในการสัมผัสสิ่งของต่างๆค่ะ เรามาดูอันแรกเลย อ่า เป็นรูปอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เป็นรูปแก้วน้ำแก้วกาแฟนะคะ ที่มีควันขึ้นมาแสดงว่าถ้าเราจับไปแล้วเราจะสัมผัสถึงอะไรเอ่ย อ่า กาแฟนี้ร้อน แก้วนี้ร้อนนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นรูปน้ำที่มีอะไรอยู่ข้างในด้วย อ่า แก้วน้ำที่มีน้ำแข็ง แสดงว่าแก้วน้ำนี้ถ้าเราจับเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงคะ เก่งมากค่ะ จะเย็นนะคะ ต่อมาเราเล่นของเล่น ของเล่นต่างๆ ก็จะมีสัมผัสที่ไม่เหมือนกัน อย่างในรูปเป็นไม้บล็อก ก็จะแข็ง หรือเด็กๆไปเล่นตุ๊กตา ตุ๊กตาก็จะเป็นยังไงคะ อ่า เก่งมากค่ะ นิ่มนะคะ สุดท้ายค่ะ คือเราจะสัมผัสการเล่นดิน เล่นทรายนะคะ ในเรื่องของความละเอียดของดินทราย ว่ามีเม็ดใหญ่เม็ดเล็กละเอียดมากละเอียดน้อยนะคะ จบจากการเรียนไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมก่อนจากกันนะคะ อ่า เรามาดูสิคะว่าครูเปิ้ลมีเกมอะไรมาให้เด็กๆเล่น อันแรกเลยเขาบอกว่าเป็นเกมจับผิดภาพเด็กๆเห็นไหมคะ ว่ามีภาพอยู่สองฝั่ง อ่า ฝั่งนี้กับฝั่งนี้เด็กๆดูสิคะ ทั้งสองฝั่งเนี้ยอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้าง มีตรงไหนบ้างเด็กๆ ชี้แล้วบอกเลยค่ะ ตรงไหนเอ่ย อ่า มีบางคนบอกว่าตัวหนังสือ ฝั่งนี้มีตัวหนังสือ ฝั่งนี้ไม่มีตัวหนังสือ เก่งมากค่ะ แล้วตรงไหนอีก อ่า มีคนบอกว่าฝั่งนี้มีเงา เงาคน ฝั่งนี้ไม่มีเงา เก่งมากค่ะ มีอีกอันนึงค่ะ เด็กๆสังเกตดีๆ เก่งมากค่ะ อันนี้นะคะ ต้นไม้นะคะ ต้นไม้หายไปนะคะ ต่อมาค่ะ จับผิดภาพเหมือนกันเป็นรูปหมาน้อยสองตัว อ่ะเด็กๆดูสิคะ สองฝั่งนี้อะไรบ้างที่ไม่เหมือนกัน อ่ามีคนตอบแล้วว่าเป็น ตรงตาของเจ้าหมาตัวโตนี้ อ่าสีไม่เหมือนกันนะคะ มีอะไรอีก อ่ามีคนบอกว่า ตัวหนังสือไม่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วค่ะ มีอีกหนึ่งที่ค่ะ มีคนบอกว่ากระดูก ในถ้วยอาหาร ฝั่งนี้มีหนึ่ง สองอัน ฝั่งนี้มีเพียงอันเดียว เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาภาพสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นรูปของแม่ไก่กับลูกไก่นะคะ อ่ะเด็กๆสังเกตสิคะ สองฝั่งนี้มีอะไรบ้างที่ไม่เหมือนกัน อ่ามีคนตอบมาแล้วว่า ปีกของแม่ไก่ที่กำลังอุ้มลูกไก่นั้น สีไม่เหมือนกัน ฝั่งนี้สีขาว ฝั่งนี้สีน้ำตาล เก่งมากๆค่ะ ต่อมาค่ะ มีอีกสองจุดนะคะ ที่ไม่เหมือน อ่ามีคนบอกตรงปากของแม่ไก่ อ่าไม่มีสีแดงๆ เก่งมากค่ะ ฝั่งนี้มีฝั่งนี้ไม่มีนะคะ อีกสุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้าย อ่าเก่งมากๆเลยค่ะ ลูกไก่ที่กำลังยืนอยู่ ฝั่งนี้มีปีก ฝั่งนี้ไม่มีปีก ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรา ต่อมานะคะ เกมต่อมา เดี๋ยวครูเปิ้ลนะคะ จะให้เด็กๆทายเสียงค่ะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะว่าเรามีรูปนกกับรูปแมวเหมียว ครูเปิ้ลจะให้เด็กๆทายนะคะ ว่าเสียงที่เด็กๆได้ยินเป็นเสียงของตัวอะไร เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ เสียงอะไรเอ่ย ใช่ที่เด็กๆทายหรือเปล่านะ เรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ เก่งมากค่ะ เสียงของนกนะคะ ข้อต่อมาค่ะ อ่า คราวนี้มีรูปอะไรบ้างเอ่ย อ่า มีรูปช้างและรูปไก่นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วมาฟังกันเลยค่ะ เสียงอะไรคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะว่าตัวเองตอบถูกหรือเปล่านะคะ เก่งมากๆค่ะ เสียงของไก่นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นรูปอะไรบ้างคะ รูปสุนัขและรูปหมูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยค่ะ เสียงอะไรคะ ของตัวอะไรเอ่ย เรามาดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าทายถูกกันหรือเปล่า เก่งมากๆเลยค่ะ เสียงของหมูนะคะ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเรียนหน่วยประสาทสัมผัสในวันนี้ สนุกไหมคะ อ่าเก่งมากๆเลยค่ะทุกคนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย